Hi
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค นก้อยค่ะ และเคสนะคะจาก
เคสค่ะ
Koy Creates in Texas ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะ มารับ
ลมหนาวที่ทะเลกาเวสตันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดซันนี่บีชนะคะ
อือฮะ
Okay.
ซึ่งเป็นหาดที่อยู่ทางตะวันออกของเกาะกาเวสตันนะคะ จุดประสงค์จริงๆนะคะ ที่วันนี้ที่เรามาเกาะกาเวสตันก็คือ
ใช่ <laughs> ตลกมาก <laughs> เราจะมาดูเขาไอ้สร้างปราสาททรายกันนะคะ ประกวดค่ะ
เขาบอกว่า
อ่าฮะ
เพื่อนส่ง
มัน pop up อ่าฮะ
ลิงก์มาให้ก้อยนะคะ บอกว่าไปงาน Texas Sand Festival กันนะคะ
อ่าฮะ
เราก้อยก็เลยรีบบึ่งมาหาเพื่อนเลยนะคะ
บอกเขามีงานเขามีงานอ่าฮะเขามีงานปราสาททรายว่ะ
บอกว่า เออ แต่ว่าปรากฏว่ามาผิดที่ค่ะ
อ่าฮะ
เขาไม่ได้จัดที่เกาะกาเวสตันนะคะ เขาไปจัดอีกเมืองนึงซึ่งไกลมากๆเลยนะคะซึ่งอยู่ห่างจากจากที่เราอยู่นี่ประมาณสักสี่ชั่วโมงก็
ประมาณสี่กิ สี่ชั่วโมงขับเหรอ Oh my goodness
ค่ะสี่ชั่วโมงไม่เอาแล้วไม่ไปนะ
อ่าฮะ มารับลมหนาวกันที่ทะเล
ก็เอาไว้เอาไว้รอบหน้านะคะ
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ หนาวแล้วอ่ะ ดูเด็กๆเขายังเล่นกันอยู่อ่ะอ่าฮะ
ใช่ลมหนาวมาแล้วค่ะ
เด็กๆเขายังเล่นน้ำทะเลกันอยู่อ่ะ
เราทำกันเองไหมทราย
เออว่าว่ะ
ปราสาททรายไม่มีอุปกรณ์อ่ะเออ
น่าจะมาทำกันเองนะ แต่มันหนาวนะคะท่านผู้
มันหนาวเอาไปดีกว่าค่ะไปหาไปหากาแฟอุ่นๆกินกันดีกว่าค่ะ
จริงๆ ไม่ได้โกหกเลย
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า pumpkin loaf นะก็จะเหมือนพวกเค้กตัด slice เค้ก slice slice อ่ะ
อือฮึ
มีส่วนผสมของฟักทองอยู่
ทองอือฮึหอมไหม
นั่นไงกลิ่น cinnamon คืออบเชยนะ
cinnamon คือไอ้ spicy เขาก็คือไอ้ cinnamon ใช่ไหม
อืม อบเชย
ก็คืออบเชยบ้านเราอือฮะอือฮึ
รู้สึกคนอเมริกัน
ไหนชิมเลย
ขนมอะไรแล้วแต่นะเขาจะชอบใส่ cinnamon นะใส่อบเชยอ่ะ
อือฮึกาแฟด้วยนะแสดงว่ากาแฟของเธอก็ต้องใส่ลองชิมดิอือฮึ
อืม ขนมหลายๆอย่างนะมาใหม่ๆแล้วก็ไม่ชินเลยอ่ะว่าขนมใส่อบเชยฉันไม่ค่อยกินเลย
ฉันชอบ
ชอบใช่ไหม
อืม
อืมอันนี้มาดูลาเต้ลาเต้ค่ะมันก็จะเป็นผงอบเชยอยู่ข้างบนน่ะนะก็ว่าอร่อยดีนะเค้กอ่ะ
อือฮึอือฮึอือ อืมอือฮึ
เนาะอร่อยไหม
อือฮึอร่อยนุ่มมาก
เดี๋ยวนี้เริ่มชินแล้วอะเมื่อก่อนนี้กินไม่ได้เลยนะรู้สึกว่า
มัน อืมก้อนใหญ่จังเลยเนี่ย
มันไม่เข้าอะว่ามาใส่ขนมหวานอะไรเงี้ยนะ
อืมแล้วก็มีอะไร
ถั่ว
อ่า
อัลมอนด์เหรอ
เม็ดฟักทอง
อ๋อเมล็ดฟักทองอืมนมเขาดีมากเลยครีมนมอร่อยอร่อยแกชิมดูดิลาเต้อะ
เหรอ
นัวมาก <chuckles>
มันไม่หวานด้วยใช่ไหม
ไม่หวานมากค่ะก็คือหวานธรรมชาตินมอะนะเขาไม่ได้ใส่หวานมากอืมชิมดูดิหอมหอมค่ะ
ร้อนร้อนไหมของแก
คือได้กลิ่นอายแบบ fall นะกลิ่นอายแบบ
อืมนุ่มดี
ฤดูใบไม้ร่วงอะ <chuckles>
อื มนุ่มมากเลยไม่หวานแล้วก็แบบนุ่มครีมนิดๆหอมอือฮึ
เนาะ หอมไอ้นั่นอะ หอมไอ้ cinnamon อะ
เราไปปั่นจักรยานสามล้อกันค่ะ เนาะ
อืม
เรามองเห็นปะ
เราเอาเราจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ก็เสียวๆอยู่นะว่าจะมีคนมายกรถเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะ
อ่าฮะ รถลากเออรถมายกหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีป้ายติดไว้อยู่นะ
เออ How much you charge?
Thirty an hour.
thirty for hour.
thirty hour
So can I park here? Oh, okay.
อือฮะ
So my I D.
Stay here. When you come back on the thirty.
<laughs> จะไม่จ่ายเขาเลย <laughs> จะไปอย่างเดียวเลยอะ
If we drive over one hour, how you think?
I give you an extra time, don't worry.
Oh, thank you so much.
สามสิบ
Y'all good to go. Thank you.
Thank you สามสิบเหรียญนะคะสำหรับหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไปค่ะ
อ่าฮะแต่เขาบอกว่าถ้าเราเกินล่ะเมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาแถมแถมให้
เขาบอกว่า นิดหน่อยเออ
ไม่ต้องห่วงเขาว่า
อ่าฮะ อาจจะเกินนิด หน่อยแต่ เรา
Thank you, we will enjoy.
เราจะพยายามไม่เกินนะคะ Thank you so much.
How how to drive? Teach us how to take it out.
<laughs> Show show me how to do. Yeah.
อือฮะ
<laughs>
I want the green one.
Look ใช่นี่
Yeah, yeah, anyone is fine.
Anyone.
โอ้ยกุญแจเต็มเลยอะกุญแจ
อ๋อกุญแจล็อก อ๋อ when we park somewhere we have to lock, right?
We not gonna park anywhere.
Really?
<laughs>
<laughs> อันนี้สามสิบห้านะคะ
อันนี้สามสิบห้าต่อชั่วโมง
โอเค this is a brake.
That's it, the brake.
อ่าฮะ
Yeah.
โอเค
Then อ่าฮะ
โอเค แกเป็นคนขับนะ แกเป็นคนเบรกฉันจะเป็นคนเปลี่ยน
อ้าวจริงเหรอ <laughs> เหมือนจะเก่งยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนะคะอือฮึ
เปลี่ยน โอเคไหม
เอ้า เดี๋ยวสิ
อ่ะอ่ะลองขับคนเดียวดูก่อนเลยเนาะ
อ๋อ คนเดียวก็ได้ใช่ไหมอ้าว แล้วมันถอยหลังแล้วทำยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ
ขับก็ไม่เป็นนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้กี่โมงดูนาฬิกาก่อนดูโทรศัพท์ดิ เราสตาร์ทกันไปแกไม่ได้ใส่นาฬิกาข้อมือมาเหรอวันนี้
บอไม่ใช่ใส่วันนี้ เออ แล้วเขาก็ไม่บอกเราด้วยนะ ว่าคุณต้องกลับมาถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วกันนะบ่ายโมงสิบ
โอเคเราต้องมาถึงที่นี่ก่อนสองโมงครึ่งโอเค
บ่ายโมงสามสิบแปด อ่ะฮะสามสิบแปด
ประมาณสองโมงครึ่งแล้วกันโอเค
สองโมงครึ่งเราต้องมาถึงที่นี่นะคะ
โอเคค่ะ ลุงเขากลัวไปเฉี่ยวรถเขา
แล้วแต่มันอยู่ไหนล่ะ บีบเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
มา
here.
อ๋อโอเค
Oh, this one broke. เอาโอ้อันนี้พังแก แล้วเราจะบอกเขายังไงเลยเนี่ยเป็นเป็น Pick someone
ไปลองอันอื่นดิไปลองอันอื่นดิ
มีไหมไปดูดิเนี่ย
เออเออ
กระดิ่งอันไหนกระดิ่งดีเอากระดิ่งอันนั้นดีกว่าบอกเขานะ
อ่า
Yeah, that one good.
เอออันอันนี้ดีอันนี้ดี
Can you ask him? Can we change it?
Can we change to this one?
This one, the bell doesn't work ค่ะ
Yeah, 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 yeah. อ๋อโอเค ปั่นไปเลย
เอาละเออ อันนี้ค่อยดู
ค่อยดูดีหน่อยใช่ไหม
เออฮะเอาไหลแล้วทีนี้เนี่ย เดี๋ยวกันนะเบรกใช่ไหมเบรกทำไง เบรกอย่างนี้ มันจะทุลักทุเลหน่อยนะคะ โอเค ready
Yeah, I'm ready.
มาดิขึ้นมาสิ
You ready? ไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อนล่วงหน้าไปก่อน
อ้าว หมุนก่อนนะคะ
มันอาจจะต้องสองคนถีบจะช่วยกันเนาะมันถึงจะ
มันได้อยู่มันเบาๆอยู่นะ
โอเคใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาขึ้นด้วยขึ้นด้วยเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนให้เบรกก่อนให้เบรกก่อนจืดนั่นแน่
โอเค นี่นะคะเขามีรถให้เช่าหลายแบบเลยนะ
อ่าฮะอันนี้เป็นแบบรถกอล์ฟแล้วก็เป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆ แล้วก็สกูตเตอร์
อือฮะ
ธรรมดาก็แพงขึ้นตามอือฮึไปนะคะ
ราคาก็จะแตกต่างกันไป
here we go
ไปแล้วค่ะทำไมขาฉันไม่ถึงอะแก
ถึงนี่
แกไปทางนี้
อ้าวไปทางไหน <laughs> เพราะอะไรมีสองอันฮะเอาไปที่รถเราเหรอ
พวงมาลัยมีสองอันเอออันไหนคนไหนบังคับน่าจะเป็นของแกบังคับของฉันไม่ได้บังคับมันเป็นฟรีแบบนี้
อ๋อฟรีเออเออใช่ใช่
เออ
เอาไปทางไหนล่ะทีนี้
ไม่เดี๋ยวฉันจะไปเช็ครถก่อนแก
โอเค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 อ่ะเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้นะใกล้ๆนี้นะ
เออจอดจอดตรงนี้นะจอดตรงนี้นะ
เหมือนกัน
บีบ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 แต่หน่อยบีบแต่หน่อยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย
เออ เอา เอา ไอติมมาแล้วค่ะ
แกขาฉันไม่
อ้าวเบรกค่ะ
ขาไม่ถึงอะ
จริงเหรอเขา
โอ้ทำไมอะ
ปรับยังไงล่ะทีเนี้ยน่าจะถามเขาเนาะเนี่ยมันเห็นไหมมันมีรูด้วยนะไม่ใช่ไหม
ปรับ แกเดี๋ยวฉันไปเช็ครถแป๊บ
ปรับซีทเหรอไม่ได้อ่ะปรับไม่ได้ล็อก
เอาอะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะว่าขามันไม่ถึงจริงนะมันเย็น
อ่ะ
คนเอ่อพวงมาลัยบังคับจะอยู่ด้านนู้นนะคะฝั่งก้อยนี่มันจะเป็นแบบฟรีแบบนี้นะอ่ะปะ
โอเคค่ะ let's go
เราเลี้ยววนอยู่ตรงนี้นะเลี้ยววนมาตรงนี้ก่อนนะเอากล้องกลับกล้องก่อน
โอ้ฝืดใช้ได้เลยนะ
ไอ้เราฉันฉันก็ เลี้ยวไปด้วยนะเนี่ยฉันไม่
แกก็ทำอย่างนี้เอากระแตะกระแตะกระแตะอย่างนี้ไม่ได้ว่าวนติ้ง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 เออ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 ชนรถตัวเองซะเนาะ
เบรกเบรกเบรก
เบรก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 เราจะไปผจญภัยแล้วนะคะโอ้ยโอ้ขาฉันก็เกือบไปแล้ว
สน สนุกไหม เหรอ
คงคงเป็นคงเป็นตะคริวอะงานเนี้ยโอ้มันเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ได้เลยนะเหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยใช่ไหม
อือฮึ
ขาฉันไม่ค่อยถึงอะขอโทษทีนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่ไหม
อันนี้ก็น่าจะ
เออเนี่ยดูเขาสนุกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สะดวกดีเนาะเออใช่
อืมทักทายเขาอีก
ทักเข้าไปเรื่อยอะ เหนื่อยยังอ่ะ
เริ่ม
พักไหมพักไหม
ร้อนแขน
เอ้ยมาเดี๋ยวฉันปั่นให้มา
ใช่อะไรนะ ไม่ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันปั่นให้เดี๋ยวแกที เฮ้ยฉันปั่น อะไรวะ แกถ่ายวิดีโอพูดผิด มา ฉันปั่นให้
ฉันปั่นแล้วแกถีบเนาะ
ไม่เอาเปรียบเพื่อนเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นโรงแรมอ่า
ซานหลุย
อะไรอะซันหลุยส์รีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก
สวยมาก
ตอนนี้นะคะเราปั่นจักรยานอยู่ที่ริมหาดกาเวสตันนะคะ ตรงนี้เรียกว่าถนนซีวอลนะคะ เป็นถนน main ซึ่งเป็นถนนเลียบชายหาดที่สวยที่สุดเลยค่ะในเท็กซัสเลยค่ะ อุ้ย
อุ้ยแต่แล้วเราไม่มีกระจกหลังด้วยนะเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้ยินเสียงเขากระดิ่งด้วยเขาต้องหลบเราอย่างเดียวเลยอ่ะ
เขาก็ไม่บีบไม่กระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราเลย
ฮะ อ่ะโอ๊ยฉันเบรกก่อน อ๋อค่ะ กดปุ่มข้ามถนนนะคะตอนนี้เราจะข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ ค่ะเราข้ามถนนแล้วค่ะ แกบังคับอืม
อ่าฮะฉันบังคับอยู่
ฉันจับนี้ได้ไหม เออว่ะเพราะว่าฉันไม่ต้องหมุนช่วยแกแกระวังลงลงนู่นนะ ช้าๆดิเอาเบรกเบรกหน่อยอ่ะฮะเอาเลี้ยวสิ เอา ว้ายเสียวค่ะว้าย ว้ายชนไหมเนี่ย เอาหัน ตื่นเต้น โอ้ย เกือบตกไปนู่นเบรกไม่ทันลงไปนู่นเลยนะ
ว้า ปั่นช้าขนาดนี้เดินวนไปอีก
โอ้ยเสียว
มันยังกลัว ยังกลัวตกอีก ไฮ
โอ้ น่าดุจังนะ
เออไม่ยิ้มไม่แย้มเลย คืออะไรอ่ะ
กดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดกระดิ่งดิ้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 ง
จูคน say hi
โอ๊ย
โอ้อะไรอ่ะ
กลัวกลัวแกจะลงนี่
ไม่ลงรู้ I know
นี่นี่นี่ไฮ
Hi
แน่
ยิ้ม
โอ้
มานอนอาบแดดกันนะคะ
โอ้นี่ค่ะของดีอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะแซ่บค่ะ
อ่าทริปนี้คุ้มเลยค่ะ ถึงลุงจะแก่ไปนิด แต่ลุงก็แซ่บเด้อ
แต่ลุงยังท่าทางจะแซ่บอยู่
อือฮึ
นี่เหมือนขับเหมือนงูไงไม่รู้เนาะเลื้อยไปเลื้อยมา
คือว่าไม่ได้คิดว่าข้างหลังจะมีใครมาไหมเลยนะ นี่นะคะ ข้างหน้าเป็นห้องน้ำนะคะ เขาจะตั้งห้องน้ำไว้
อ๋อใช่อันเนี้ยอันที่เห็นประตูสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ
อือฮึ นี่ค่ะ อ่าฮะ
คือห้องน้ำนะคะปวดฉี่ไหม
ไม่เปิดอ่ะ
ฉันเคยเข้านะแบบเนี้ยอ้วกจะแตก <laughs> เออ
<laughs> เหรอ เออ แล้วก็ก็มีนกเยอะแยะ
มันเห็นหมดเลยอ่ะมันไม่ปิดเลย
ฮะเหรออ้าวเหรอ
เออ
นั่งยองๆเหรอ
หมายถึงว่าเห็นครีเห็นฉี่อะไรอยู่ข้างในกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ย
เห็นใคร อ๋อเหรอเออเออเออ
คือมัน
เออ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 เป็นถังเหรอ
มันโล่งๆหมดเลย
เออว่ะ มันไม่ต้องกดใช่ไหม
ไม่ต้องกดค่ะ <laughs> ไม่มีน้ำด้วย
โอ้ my god that smell good เนาะ
มีแต่กระดาษทิชชู่ให้
<laughs> แกจะ stop ไหมสถานีหน้าน่ะ นั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูดินั่งรออยู่นั่นน่ะ
เอารอ
อืม
รอเรามารับเหรอ
ต้องเช็คอินว่ะ นั่น
โอ๊ย <laughs>
<laughs> ต้องแกต้องใช้เกียร์ speed นะ ตรงนั้นนะ เตรียมพร้อมนะ
โอเค ฉันสปีดแต่ตรงนี้เลย
<laughs> ระวังมันกระโดดจำ
Fast
เออระวังมันกระโดดออกมานะ
Fast แปดเลย
อือฮึ นะคะเห็นไหมคะ หรือว่าเขาตั้งกล้องอยู่
เขาคุยกันกับคนในรถ
อ๋อฮะ
Hi <laughs> หาว่า
หาว่าเขาเป็นบ้า <laughs> เขาคุยกับเพื่อนเขาอยู่ในรถ
หาว่าเขาเป็นบ้าเฉยเลย ทะเลฟันนี้
โอ้ my god
โอ๊ยตายละ
คนอะไรชิโบชิเบนั่งอยู่คนเดียวข้างทางเนาะ
แก มอง แกมองโลกแง่ร้ายมากเลยมองลบมากเลยนะเนี่ย
<laughs> เนาะ มอง negative มากเลยอ่ะ
โอเค well done
อ่ะสั่นกระดิ่งหน่อยค่ะกริ๊ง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 
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปกินไปเที่ยวไปลุยที่ไหนในเท็กซัสอย่าลืมติดตามชมนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามกันนะคะอิ่มมากค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ